สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องปองเดลิเวอร์เล่าจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับลิเวอร์พูลให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจอร์เก้น คล็อปป์ยอมรับว่าข่าวที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์ได้รับบาดเจ็บในการทำหน้าที่ AFCON ถือเป็นความตกใจที่ไม่พึงปรารถนาสำหรับผู้กลับมาที่ลิเวอร์พูล กองหน้าชาวอียิปต์กำลังออกไปเยือนประเทศของเขาเพื่อไล่ล่าแชมป์ทวีปในรายการแอฟริกา คัพ ออฟ เนชั่น เขาลงเล่นได้ไม่ถึง สี่สิบห้า นาทีในเกมล่าสุดในงานนั้น โดยปีกวัย สามสิบเอ็ด ปีเดินกระโผลกกระเพลกในเกมเสมอกับกานา สองต่อสอง รุย วิโตเรีย กุนซือทีมชาติอียิปต์กล่าวว่าปัญหาดังกล่าวไม่อันตรายแต่ซาลาห์มีกำหนดเข้ารับการทดสอบทางการแพทย์ คล็อปป์บอกกับผู้สื่อข่าวถึงการเรียนรู้ว่าส่วนหนึ่งของแผนการของเขาที่แอนเฟรกำลังทำให้แย่ลงเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโมเลย ผมได้พูดคุยกับเขาเมื่อคืนนี้และถาม อาการบาดเจ็บของเขาเป็นอย่างไรบ้าง ด้วยอาการบาดเจ็บเหล่านี้ พวกเขาต้องการการประเมินเพิ่มเติม นั่นคือสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ตอนนี้ และเราจะทราบข้อมูลเพิ่มเติม ขณะนั้นมันเกิดขึ้น ก็เกิดอาการช็อกไม่เห็นเหมือนโดนอะไรสักอย่างรุนแรงแล้วลงไป คุณสามารถได้รับบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายได้หลายวิธี แม้ว่าเขาจะยังรู้สึกอยู่ก็ตาม เราทุกคนรู้ดีว่าโมออกไปหรือจำเป็นต้องออกไปน้อยมาก ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่แน่นอน ดังนั้นเราจะได้เห็นกัน จะมีอัลตราซาวด์และ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วมาดูกันว่าอียิปต์มีแผนอะไร แต่มันเร็วเกินไปซาลาห์พลาดสองเกมหลังสุดของลิเวอร์พูล และอาจพลาดไปทั้งหมด ห้า เกม หงส์แดงจะไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บจากการเดินเท้าในเกมพรีเมียร์ลีกกับบอร์นมัธในวันอาทิตย์ แม้ว่าจะได้เห็นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ทำการทดสอบอาการบาดเจ็บเข่าระหว่างการเยือนชมแฟชั่นโชว์ของดอนเช่แอนในมิลาน โดยคล็อปป์กล่าวเสริม เขาเดินบนแคทวอล์กได้แน่นอน เขายังไม่พร้อมแต่ทุกอย่างกำลังไปในทิศทางที่ถูกต้องและเข้าใกล้มากขึ้น บางส่วนอาจเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมทีมในสัปดาห์หน้า ฉันไม่คาดหวังให้ใครกลับมาก่อนหน้านั้น ถ้าไม่มีใครออกไปก่อน หลังจากบอร์นมัธและอาจจะสำหรับฟูแล่ม เราจะได้เห็นกันว่าเด็กๆจะเป็นอย่างไร แต่พวกเขาทั้งหมดก็ใกล้เคียงกัน เทรนอยู่ใกล้ดอม ใกล้แล้ว ร็อบโบ แอนดี้ โรเบิร์ตสัน ใกล้แล้ว ทุกอย่างกำลังไปในทิศทางที่ถูกต้องอเล็กซานเดอร์ต่ออาโนนอาจกลับมาลงเล่นในเกมคาราบาวครับ รอบรองชนะเลิศ นัดที่สองกับฟูแล่มในวันพุธหน้า แต่หงส์แดงจะต้องรับมือกับการไม่มีซาลาห์สักระยะหนึ่ง เนื่องจากพวกเขามองว่าจะยังคงแย่งชิงถ้วยรางวัลใหญ่จากสี่แนวหน้าใน ส องพันยี่สิบสี่ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ จอร์แดน เฮนเดอร์สันเซ็นสัญญากับอาแจ็กซ์ยุติปัญหาความขัดแย้งในซาอุดีอาระเบียหลังผ่านไปเพียง หก เดือน ข้อตกลง สาม ปีของอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลถูกยกเลิกโดยอาลาเดฟาก จอร์เจน คล็อปป์ ตั้งคำถามว่าผู้คนกล้า ที่จะตั้งคำถามกับการตัดสินใจของเฮนเดอร์สันได้อย่างไร จอร์เจน คล็อปป์ ตั้งคำถามว่าผู้คนกล้าวิพากษ์วิจารณ์ จอร์แดน เฮนเดอร์สันได้อย่างไรหลังจากสิ้นสุดเวลาในซาอุดีอาระเบียหลังจากผ่านไปเพียง หก เดือน นักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้เสร็จสิ้นการย้ายไปอาแจ็กซ์เมื่อวันพฤหัสบดีด้วยข้อตกลง สอง ปีครึ่ง หลังจากล้มเหลวในการตกลงกับอัน เอตติฟาก ซึ่งตกลงที่จะยกเลิกสัญญา สาม ปีของเขาโดยมีผลทันที เฮนเดอร์สันถูกวิพากษ์วิจารณ์จากการตัดสินใจย้ายไปซาอุดีอาระเบีย เนื่องจากได้รับการสนับสนุนอย่างตรงไปตรงมาต่อชุมชน แอล จี บี ที คิว บวก ในช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่ลิเวอร์พูล ทีมชาติอังกฤษยังถูกตรวจสอบอย่างละเอียดสำหรับการออกจากอันเอตติแฟกหลังจากผ่านไปเพียงไม่กี่เดือน แม้จะบอกว่าเขาต้องการช่วยเติบโตฟุตบอลในประเทศ อย่างไรก็ตาม คล็อปป์ตอบโต้ข้อเสนอแนะเหล่านั้นก่อนเกมพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลที่บอร์นมัธในวันอาทิตย์ถ่ายทอดสดทาง Sky Sports โดยกล่าวว่าไม่ ฉันไม่ได้คุยกับเขา แต่ฉันมีความสุขกับเขาเพราะดูเหมือนว่าเขาจะมีความสุข นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับฉันผู้คนมีความสำคัญอย่างยิ่งกับเฮนโดเกี่ยวกับการย้ายทีม ในตอนแรกและตอนนี้เขากำลังกลับมา ผมไม่รู้ว่าเราจะกล้าได้อย่างไร มักจะตัดสินเรื่องแบบนี้เสมอ เรามีชีวิตเดียวและเราต้องตัดสินใจ บางครั้งการตัดสินใจของเราสมบูรณ์แบบและบางครั้งก็รู้สึกแตกต่างออกไปหลังจากที่คุณตัดสินใจแล้วมันเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมคุยกับเขาและ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องฟุตบอลก็โอเค มันเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งบางอย่าง พร้อมด้วยหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องพัฒนาในอนาคต แต่เขาไม่เคยมีความสำคัญเลยจริงๆ แต่เขาคิดว่ามันจะดีกว่าสำหรับเขาและครอบครัวที่กลับมายุโรป และอาแจ็กก็เป็นสโมสรที่น่าตื่นเต้น หลังจากเสร็จสิ้นการย้ายไปยังอาแจ็ก เฮนเดอร์สันกล่าวว่า ฉันเสียใจที่ต้องบอกว่าฉันจะออกจากอัน เอตติฟาก โดยมีผลทันที มันไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่าย แต่เป็นการตัดสินใจที่ฉันรู้สึกว่าดีที่สุดสำหรับฉันและครอบครัวของฉัน ผมอยากใช้โอกาสนี้ขอบคุณสโมสรและแฟนบอลที่ให้การสนับสนุนตลอดช่วงเวลาของผม ผมรู้สึกถึงความรักจริงๆ ตั้งแต่วันแรก ฉันจะคอยดูและหวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จ ขอให้โชคดีในอนาคตในขณะเดียวกัน ซาเมอร์ อัน มิเซฮาน ประธานสโมสร อาลาเดฟาก กล่าวว่า ประการแรก สโมสรขอขอบคุณโจเดนสำหรับความพยายามของเขา และขอให้เขาโชคดีสำหรับความพยายามในอนาคตของเขา เราเคารพผู้เล่นของเราเสมอ สโมสรและจอร์แดนเชื่อว่าการตัดสินใจที่รวดเร็วนี้ โดยไม่ชักช้าหรือกวนใจไปกว่านี้ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อผลประโยชน์โดยรวมของสโมสรและสำหรับจอร์แดนเฮนเดอร์สันจะสวมเสื้อหมายเลข หก ในเกมกับอาแจ็กซ์ซึ่งต้องอดทนกับฤดูกาลที่ยากลำบากมาจนถึงตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ ห้า ในเอเรดวิซี โดยมีคะแนนตามหลังจากฝูง พี เอส วี ยี่สิบสาม แต้ม จอห์นฟานชิปกุนซืออาแจ็กกล่าวว่าเราต้องการกองกลางที่มีประสบการณ์และมีคุณสมบัติความเป็นผู้นำ ส่วนหนึ่งเนื่องจากอาการบาดเจ็บในทีม เรากำลังมองหาคนที่สามารถก้าวเข้ามาได้ทันที จอร์แดน เฮนเดอร์สันเป็นผู้เล่นประเภทนั้น การมาของเขาหมายถึงการพัฒนาครั้งใหญ่สำหรับทีมของเรา ทั้งในและนอกสนาม นักฟุตบอลที่มีความสามารถขนาดนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักเตะอายุน้อยของเราหลายคน เขาเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษและคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกและรางวัลอื่นๆอีกมากมายกับลิเวอร์พูล ผมมีความสุขที่เขาอยู่ที่นี่ และผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีสำหรับสโมสรของเรามากที่เขาจะได้เป็นอาฮาเซียตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นี่เป็นการปีนลงที่น่าอับอายสำหรับเฮนเดอร์สันหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับว่าคุณมองมันอย่างไร หลายๆ คนคงบอกว่าเขาจะกลับมาโดยมีหางอยู่ระหว่างขา เขาไม่ควรไปที่นั่นตั้งแต่แรก เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นคนน่าซื่อใจคด เขาถูกกล่าวหาว่าไปที่นั่นเพื่อเงินเท่านั้น เขาถูกกล่าวหาว่าปล่อยวางชุมชน แอล จี บี ที คิว บวก เราต้องระวังสักหน่อยก่อนที่จะเริ่มวิพากษ์วิจารณ์ผู้คน เพราะเราไม่รู้เรื่องราวทั้งหมด ประเด็นสำคัญคือเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว จอร์แดน เฮนเดอร์สัน คิดว่าการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับเขาและครอบครัวคือการให้เขาย้ายไปซาอุดีอาระเบียก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว หก เดือนต่อมา เขาคิดว่าการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับเขาคือการออกจากซาอุดีอาระเบียและกลับมายุโรป เห็นได้ชัดว่ามันเป็นความเคลื่อนไหวที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งอย่างมาก เราทุกคนรู้ว่ามันไม่ได้ผล แต่เท่าที่เขากังวล เขาจะมีความสุขที่การผจญภัยในซาอุดีอาระเบียของเขาจบลงแล้ว และเขากลับมาเล่นในระดับที่สูงขึ้นในฟุตบอลยุโรป หนึ่งในสิ่งสำคัญจริงๆ สำหรับเขาคือการรักษาตำแหน่งของเขาในทีมชาติอังกฤษชุดลุยยูโรในช่วงซัมเมอร์นี้ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ เอแจ็กซ์ เริ่มขายผ้าปูที่นอน จอร์แดน เฮนเดอร์สัน มูลค่า สี่สิบเจ็ด ปอนด์ หลังจากที่เสื้อหมายเลข หก ใหม่ของเขากลายเป็น เสื้อแข่งที่ขายเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรดัตช์พร้อมด้วยผ้าเช็ดตัวและหมอนลดราคาหลังจากเขาออกจากซาอุดีอาระเบียอย่างรวดเร็ว เสื้ออาแจ็คของอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลจอร์แดน เฮนเดอร์สันเป็นเสื้อที่ขายเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร เพียงไม่กี่วันหลังจากย้ายจากอันเอตติแฟก ทีมในซาอุดีอาระเบีย มิดฟิลด์ที่เกิดในซันเดอร์แลนด์ก็ได้ทำลายสถิติในอัมสเตอร์ดัมแล้ว หลังจากถูกบังคับให้สวมเสื้อหมายเลขหก เนื่องจากหมายเลขหนึ่งสี่ได้ถูกปลดออกจากตำแหน่งโดยโยฮันคารับ จึงเป็นที่ต้องการอย่างถึงพริกถึงขิง หลังจากกลายเป็นเสื้อที่มียอดขายสูงสุดตลอดกาลของอาแจ็กซ์ด้วยราคา แปดสิบห้า ปอนด์ และไม่ใช่สิ่งเดียวที่แฟนบอลชาวดัตช์สามารถเข้าไปสัมผัสได้ เนื่องจากเว็บไซต์ของสโมสรมีของที่ระลึกมากมายประดับประดาชื่อของเฮนเดอร์สัน รายการต่างๆ ได้แก่ ผ้าปูที่นอนสีอาแจ็กเบอร์หก ราคา สี่สิบเจ็ด ปอนด์ ผ้าเช็ดตัว ยี่สิบแปด ปอนด์ หมอน สิบเก้า ปอนด์ และแก้วมัก สิบสองจุดแปดศูนย์ ปอนด์ ในการร่วมงานกับอาแจ็กเฮนเดอร์สันจะได้รับมอบหมายให้ช่วยเหลือสโมสรที่ได้รับตำแหน่งในการยกระดับอันดับของพวกเขา หลังจากออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างย่ำแย่ ซึ่งทำให้พวกเขาอยู่อันดับ ห้า ในลีก และมีคะแนนตามหลัง พี เอส วี ไอโฮเฟน จ่าฝูงถึง ยี่สิบสาม แต้ม แต่ถึงแม้จะลงเล่นให้กับอดีตกองกลางหงส์แดงที่ได้รับการตกแต่งอย่างหรูหราในราคาที่ถูกลงเมื่อเทียบกับค่าเหนื่อยของเขาที่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ในซาอุดีอาระเบีย วาเลนติน ดรีเซน คอลัมนิสต์ก็ไม่มั่นใจว่านักเตะรายนี้จะช่วยเหลือทีมของจอห์น ฟานได้อย่างไรดรีเซนเขียนใน The Telegraph เมื่อวันศุกร์ว่านักเตะวัย สามสิบสาม ปีรายนี้ ไม่มีผู้ช่วยให้รอดและซื้อตัวอย่างตื่นตระหนก สัญญาณทั้งหมดเป็นสีแดง แต่อาแจ็คแค่รุกอย่างหนักและเจาะลึกเข้าไปในกระเป๋าของพวกเขาเพื่อคว้าตัวจอร์แดน เฮนเดอร์สันกองกลาง คอลัมนิสต์เขียน กรณีการซื้อตัวซึ่งอาแจ็คที่ล้มลงต้องตัดเงินประมาณ ยี่สิบห้า ล้านยูโร ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านปอนด์ ใน สอง ปีครึ่ง การซื้อแบบตื่นตระหนกก็สามารถประสบความสำเร็จได้เช่นกัน แต่เฮนเดอร์สันก็ผ่านจุดสูงสุดของเขามาแล้วหลังจาก สาม ปีที่ซันเดอร์แลนด์ สิบสอง ปีที่ลิเวอร์พูล และครึ่งปีที่อันเอตติฟาก เฮนเดอร์สันที่ประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับอังกฤษที่ล้มเหลวสองครั้ง คานวิน บัสซี และชูบา อักปอม ถือเป็นการพนันที่มีราคาแพงมาก ดรีเซนกล่าวต่อไม่ว่าเขาจะได้รับการยกย่องและเห็นผู้กอบกู้ในอัมสเตอร์ดัมมากแค่ไหน เฮนเดอร์สันของลิเวอร์พูลก็คงไม่มีทางเลือกเล่นในเอเรดิวิซี เฮนเดอร์สันยังไม่เห็นเงินสักเพนนีจากค่าจ้างอันหนักหน่วงของเขา การเลื่อนการจ่ายเงินออกไปในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา และแหล่งข่าวในการรายงานว่าผู้เล่นอาจไม่ได้รับเงินตามที่เขาเป็นหนี้อยู่ คิดว่าสาเหตุของการเลื่อนค่าจ้างของเขานั้นเกิดขึ้นด้วยเหตุผลด้านภาษี โดยมีรายงานว่าส่วนหนึ่งได้ดำเนินการดังกล่าวเพื่อกลับไปยังสหราชอาณาจักรและเป็นตัวแทนของอังกฤษ กฎหมายของสหราชอาณาจักรกำหนดว่าบุคคลใดๆที่ใช้เวลาในประเทศมากกว่า เก้าสิบ วันถือเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่เพื่อจุดประสงค์ด้านภาษีเชื่อกันว่านักเตะทีมชาติอังกฤษได้รับคำแนะนำว่าเขามีกำหนดส่งตามสัดส่วนในสหราชอาณาจักรเป็นเวลาสามสัปดาห์เพื่อที่จะยังคงได้รับการพิจารณาให้เป็นผู้ไม่มีถิ่นที่อยู่ เก้าสิบ วันถือเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่เพื่อจุดประสงค์ด้านภาษีเชื่อกันว่านักเตะทีมชาติอังกฤษได้รับคำแนะนำว่าเขามีกำหนดส่งตามสัดส่วนในสหราชอาณาจักรเป็นเวลา สาม สัปดาห์เพื่อที่จะยังคงได้รับการพิจารณาให้เป็นผู้ไม่มีถิ่นที่อยู่ โดยข้อจำกัดความสามารถของเขาในการใช้เวลากลับบ้านเป็นเหตุผลสำคัญสำหรับการเลื่อนการแข่งขัน วันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ